เกลมาทำแพลงให้ดูนะคะ เกลได้เท่าไหร่ละคะ5 10ตรงตรงค่ะ ตรงตรงเก่ง สวยมาก เก่งจังเลย น้องเกลชื่อจริงชื่ออะไรคะ
นันจารีวิสิกาค่ะ
อยู่ชั้นอะไรคะ
อนุบาล3ค่ะ
ทับอะไรคะ
3/3ค่ะ
โรงเรียนอะไรคะ
นันจาเรา โรงเรียนวัฒนาจารุวิทย์ค่ะ
เหรอคะ ไปโรงเรียนสนุกไหมคะ
สนุกค่ะ
และทำแพลงเป็นได้ยังไงคะ
แม่สอนค่ะ
แม่สอนแล้วแม่ทำเป็นไหมคะ
ทำเป็น
ใครชนะ เกลกับแม่ใครชนะ
เกล
เกลชนะตลอดเลย เกลได้เท่าไหร่แล้วนะ เก่งจังเลยอ่ะ ได้55แล้วลูก 55แล้วนะคะ เก่งจังเลย ตอนแรกเราทำได้เป็น100เลยใช่ไหมคะ
ใช่
จะถึงไหมเนี่ย <laughs> ไม่น่าจะถึงนะ เพราะเราทำหลายรอบแล้วใช่ไหมคะ อุ้ยไหวไหมคะ
แขนหลุด
แขนจะหลุด ไหวไหม ไม่ไหวพอ